เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมรอบๆมันเปลี่ยนไป <laughs> นะเอ๊ะทำไมมีหมอกเต็มเลยเนี่ยอ้าวใครลองหนชิบหาย เดี๋ยวประเด็นคือ <laughs> ทำไมบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้ หรือว่ามีใครเผาขยะแถวนี้ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะผมมันไม่ใช่แค่ที่เดียวแต่เป็นทั้งแมปเลยนะครับผม น่าจะเป็นการต้อนรับฮาโลวีน นะฮะ เพราะตอนนี้คือวันที่ 31 ตุลา วันที่ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับผม ก็เจ๋งไปอีกแบบหนึ่งนะผมเปลี่ยนบรรยากาศปกตินี่คือจะเป็นตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเที่ยงนะครับผมแสงสลัวสลัวแต่ตัดมาตอนนี้คือแบบมืดชิบหาย <laughs> มาดูซิว่าในเกมเนี่ยผมจะฆ่าใครได้บ้างนะครับผมในบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห เปลี่ยนไปก็อ่ะใครเปลี่ยนมาเนี่ย <laughs> เปลี่ยนมาทำไมเพื่อน อ่ะไม่ต้องพูดมากทำเพลงลงกันเลยนะครับผมในบรรยากาศแบบนี้หมอกจางๆหรือควันนะครับผม <laughs> จะว่าไปเมื่อไม่กี่ วันนี้เองนะครับผมมันมีอัปเดตซอมบี้มาในโหมด Battle Royale นะครับผมก็คือ ถ้าสังเกตดีจะเห็นแสงพุ่งๆขึ้นไปบนฟ้าสีฟ้าๆนั่นแหละนะครับผมมันเป็นที่แบบซอมบี้อยู่นะครับผมมันก็จะสุ่มที่ต่างๆกันไปนะครับผมแต่วันนี้เรามาลงตรงที่ตรงนี้เลยนะฮะตรงไหนวะ คอลอสเซียมนะครับผมตรงนี้มันมีทั้งพื้นที่สีส้มและซอมบี้นะผมเห็นไหมแสง บวกกับบรรยากาศแบบนี้โอ้โหโคตรได้ feel เลย <laughs> คือแบบโคตรได้ feel จริงๆนะฮะผมโคตรได้ feel เลยแต่ตอนนี้คือไปหาปืนก่อนเฮ้ยใครวะอ๋อไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็ตอนนี้เล่นคนเดียวอยู่นะฮะผม ลุยโซโล่ไม่ใช่ได้หรอกผมกำลังจะเก็บ achievement อะไรบางอย่างนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับผมแต่ตอนนี้เก็บปืนก่อนเดี๋ยวลงไปข้างล่างลองไปยิงซอมบี้ดูดิ มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมคือซอมบี้เราต้องลงข้างๆพื้นที่มันนะผมถึงมันจะเกิดนะมันตีผมละ ยิงไปเพื่อนยิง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 นะครับผมมันก็จะ drop กระสุนยาต่างๆนะครับผมก็มายิงได้แต่ระวังคนด้วยนะผมเพราะมันไม่ใช่เราคนเดียวที่มาลง นะครับผมแต่ตอนนี้ก็จำกัดมันก็จำกัด <laughs> กำจัดดิจำกัดอะไรล่ะนะครับผมพอเราฆ่าเสร็จนะผมมันก็จะมีของ drop นะผมนอกจากนั้นตรงนั้นอ่ะ มันยังมีกล้องอีกนะผมพอเราเปิดปุ๊บ ของโคตรดีนะครับ จะเป็นของที่แบบหายากทั้งนั้นเลยนะผมจะเป็นระดับสีทองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะ3อะดรีนาลีนแม้กระทั่งปืนสีทองนะผมใครที่แบบ อยากจะเทพตั้งแต่เริ่มต้นก็แนะนำว่าให้มายิงซอมบี้นะผมแต่ระวังคนด้วยแค่นั้นเองนะครับแต่บรรยากาศแบบนี้มันโคตรได้ feel จริงๆนะผม เมื่อกี้ผมก็เล่นแล้วประมาณรอบ2รอบนะครับผมก็พบว่า ยิงยากชิบหายนะ <laughs> คือแบบปกตินี่คือหาไม่ค่อยจะเจออยู่แล้วแต่นี่คือปรับให้มันแบบไม่เห็นเข้าไปอีกก็ชิบหายนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอตัวอุปกรณ์ปืนก่อนนะครับผม อ่ะมีใครน่ะ อ่ะยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนนะฮะ ระวังด้วยนะครับผม อ่ะก็เก็บได้แล้วประมาณหนึ่งนะผมเดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องบินนะครับผมเพราะตอนนี้เราเล่นคนเดียวนะผมเราต้องไปแคร์ใครนะปกตินี่คือถ้าเราไม่อยากจะเป็นเป้านิ่งให้ใครก็แนะนำว่าอย่าขึ้นเครื่องบินนะแต่ตอนนี้คือเล่นคนเดียวไงไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะศัตรูมีแค่คนเดียวนะครับผมมันจะเป็นคนหรือเป็นบอทก็มาแค่คนเดียวนะฮะ เดี๋ยว กูเห็นนะ กูเห็นนะถึงแม้ผมจะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยแต่ผมก็เห็นนะผมแต่ระวังด้วยแถวนี้นะมีคนหรือเปล่า นะผมเมื่อกี้มันตั้งกับดักล่อไปเลยนะผมถ้าผมแบบมัวแต่พูดเมื่อกี้คือแบบโดนไปแล้วนะ แต่ตอนนี้เข้าวงไปก่อนไปหา airdrop นะผมทุกคนดูดิเห็นไหม หมอกแม่งแบบ คือแบบไม่เห็นหาอะไรเลยนะปกติก็คือผมเนี่ยมองไม่เห็นอยู่แล้วไงแต่เขาแบบมีหมอกเข้ามาที่คือแบบยิ่งไม่เห็นเข้าไปใหญ่นะครับผมเพราะงั้นถ้าใครแบบสายตาไม่ดีแนะนำให้แบบ ไม่ต้องเล่นนะ <laughs> ล้อเล่นก็แบบสังเกตดีๆนะฮะ คือผมก็เอายอมรับตรงๆว่าผมก็แบบไม่เห็นนะ <laughs> ศัตรูเดินมาแบบระยะ 2-3 เมตรคือไม่เห็น <laughs> ตรงนี้กูแบบไม่เห็นศัตรูกูตาบอดเนี่ยตอนนี้คือไปเก็บ airdrop ก่อนนะฮะเพราะตอนนี้ไม่มีใครมาเก็บเรามีเครื่องบิน VIP สุดแล้วนะเก็บไปนี่ด้านหลังเรา <laughs> จอดในอย่างเท่แล้วก็ปืนพิเศษของผมนะครับผม อ่ะเดี๋ยว หาคนก่อนมีไหม ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไปดีกว่าหนีหนีหนีนะผมหนี ตรงนู้นมีคนอยู่มา อ่ะเดี๋ยวมีใครยิงน่ะ มีคนยิงผมผมรับไม่ได้นะครับ ใครนะผมตอนนี้คือผมห้าวได้ไงเพราะมีแบบศัตรูคนเดียวนะผมแต่ถ้ามันเป็นตี้นี่คือแบบ พี่เองก็ต้องคง bye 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 นะครับตอนนี้คือหาปืนหาศัตรูนั่นไงอ่ะไม่โดนอ่ะ ออกตรงนี้ก็ยิงทะลุประตูไปเลยนะ โดนนะผมมันคิดว่าประตูคงกันกระสุนได้นะ ตอนนี้คือแบบเต็มตัวแล้วเนี่ยของเนี่ย ทิ้งของที่ไม่จำเป็น มีใครไหมที่เก็บ airdrop ไม่มีนะ นะครับผมระวังด้วยเล่นคนเดียวเนี่ย นะฮะต้องระวังทุกอย่างเลยเพราะถ้าเราตายคือตายแล้วตายเลยนะไม่มีการไปตรงนู้นมี airdrop ตกอยู่ นะ airdrop ตรงนู้นเลยโอ้โหอย่างไกลนะครับดูเห็นไหมสภาพอากาศรอบๆนี่คือแบบเหมือนกำลังแบบ เหมือนกับหลังฝนตกเลยนะผม <laughs> ไม่ใช่ดิเหมือนกับบรรยากาศตอนเช้าๆตรู่นี่ประมาณตี 5ตี 6นี่ไม่ใช่ airdrop อยู่ตรงนั้นจอดไปอู้เดี๋ยวจอดเร็วไปจอดเร็วนั่นมีใครไหมเนี่ย มีใครไหม ผมไม่มีใครเนี่ยชัด <laughs> อ่ะเก็บ airdrop กันก่อนตอนนี้คือโลภมากนะผมตอนนี้ airdrop ไม่ใช่เดี๋ยวอะดรีนาลีนเต็มตัวแล้วแต่อยากจะเก็บอีกนะผมเก็บมา แล้วก็เอา AK มานะผม AK scope ธรรมดานะผมเพราะตอนนี้ผมใช้ AK 2กระบอกเลยนะผมไปตรงเอ้ยมีคนขับรถมานะครับผมหาได้อยู่ไหน หาดิ <laughs> เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นเลยนะครับผม ไม่เห็นเลยเห็นไหมมีใครเห็นไหมมีใครไม่เห็นอ่ะผมเห็นละนั่นไง นั่นไงเด่นเกินนั่นไงชุดมึงเด่นมาก แนะนำให้มาหา skin ที่มันไม่เด่นนะครับผม อยู่ไหนวะขี่รถมาขี่รถมา เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ากูยิงฮอก่อนเลยกูยิงฮอก่อนเลย เอายังไงเพื่อนเอายังไงอย่า trick แบบนี้พี่ผ่านมาเยอะแล้วนะผม จะเอาฮอหนีเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมเจอมาบ่อยนะฮะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีรถมันนะเห็นไหม ผมจะไม่โกรธไม่แค้นมันนะเพราะมัน มาโชว์ความฉลาด ให้ผมได้ดูนะฮะตอนนี้คือไปเก็บ airdrop ก่อน airdrop อยู่อ่ะมีคน นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเจอ scope กู scope คูณ scope คูณ4อ่ะเอาลืม reload กระสุนชิบหายเดี๋ยว มาดิเพื่อนมาดิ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  อย่ามาดูถูก AK นะครับผม จะว่าเอ้ยมีคนขับฮอมีคนขับฮอ มีคนขับฮอมาชิบหายแล้วไงอ่ะมีใครเนี่ย บอทตกใจนะผมอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันล่อนลงมาเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นมันขับฮอมานี่คนหนึ่ง นะคนหนึ่งอยู่ข้างบนผมไม่มี นะผม <laughs> หมอกหนาจัดอะไม่เห็นเลย <laughs> คือแบบไม่เห็นเลยแบบ can see อะ <laughs> you can see me you can see me นะผมไม่เห็นอ่ะมีใครวะนะ ขึ้นไปนะผมปล่อยมันไป ตอนนี้คือหาไอ้คนที่แบบ ขับฮอเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ อ๋อมันไปเอานั้นที่อัปเกรด skill เดี๋ยวต้องซ่อนก่อนเดี๋ยวมันมาเอาเก็บไอ้ดอกอ้าวไม่ได้เก็บ <laughs> แล้วก็แบบตกใจเกอร์นะผมปล่อยมันไปตอนนี้อะดรีนาลีนเราเต็มตัวแล้วนะผมส่วนปืนก็แบบ ปืนอัปเกรดทั้งสองอันแล้วนะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มันมีคนเดินมาเอ้ยรถถังตกตรงหน้าเราเลย ไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเด่นเกินเด่นเกินไม่เอาไม่เอา <laughs> อะไรที่มันเด่นเด่นเนี่ยไม่เอานะผมเกม FPS นี่คือแบบถ้าเด่นขึ้นมานี่คือเตรียมตัวไปเยี่ยมยมบาลได้เลยนะตัวอ่ะเอ้ยมีใครยิงกันอะ ใครยิงกันนะเสร็จโจรนะ เกมเล่นคนเดียวนี่คือแบบสนุกนะครับผมสนุกตรงที่แบบถ้าใครยิงกันนี่คือเราจะรู้ทันทีนั่นไงตรงนั้นไง ยิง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 โอ้โหไอเราก็ใส่แบบแต่งให้กระสุนน้อยมีใครยิงวะ เนาะด้านหน้าเราอ่ะมัน last shot ไปอ่ะนั่นไง ต้องยิงใส่ จัดไปเด้ ขอแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ <laughs> มันหนีไปซะก่อนนะผมเดี๋ยวต้องไปแต่งปืนมาใหม่ละต้องใส่ แม็กสัก300นะ <laughs> แม็กน้อยเกินนั่นไงมัน สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ แดกตะกัวไปซะมึงอ่ะ แดกเอ้า แดก เนี่ยกระสุนน้อยไปอ่ะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะ ต้องไปเปลี่ยนแม็กแล้วล่ะไม่ไหวละ มันอยู่ตรงนั้นไงนั่นไงมันโผล่มานิดนึง สวัสดีครับผมตายนะ <laughs> มึงไม่แบบ มึงไม่ฮิวตัวเองเลยเหรอ มันคงไม่มียามั้ง <laughs> มันไม่ฮิวตัวเองเลยเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว นะผมอุ้ยมีคนยิงกันตรงหน้า เอาแล้วใคร เราต้องไปแจมเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนคือแบบ ทำไมปืนผมเป็นงั้นน่ะ บัก บักแดก โอ้ไม่น่าเลยนะผมไอเราก็เพิ่งชมมาแบบ 3-4 คลิปไปนะผมเพิ่งชมไปว่ามันดีนะสักพักเจอบัก บักแดกนะครับผม ปืนบักแดกแต่ว่าไปตรงนู้นมีคนอยู่นี่เมื่อกี้เห็นเสียงปืนมาจากข้างล่าง เห็นเสียงปืนนี่คือหมายความว่าไงนะผมวันนี้จะมาแบบรีวิว map อย่างเดียวนะผม map แม่ง ไม่เห็นหาอะไรเลย ไม่เห็นหาอะไรเลยปกติก็แบบไม่เห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอ มาอยู่สักบนหินนี้ก็แล้วกันนะผมอยู่มุมสูงเข้าไว้ นะผมเดี๋ยว อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าตรงนั้นที่ผมเก็บ airdrop นะผม ไม่น่าจะมีนะผมไม่เห็นหรอกเลยไม่ใช่อะไรหรอกไม่เห็นเดี๋ยวผมขอนอนพักสักแป๊บหนึ่งนะครับผม พักมือนะไอ้มีคนมาข้างๆเรา เดี๋ยว มึง พูดไม่ทันขาดคำเราจะพักมือสักแป๊บหนึ่งมันมาแล้วมันรู้อะมันรู้ airdrop ไม่ใช่ดิวงอยู่ตรงนู้นเลยโอ้โห ไป ขยับไปเข้าไปใกล้ๆวง ลงตรงบ้านนี้มีคนไหมไม่มีนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอยู่ตรงนู้นเอ๊ะข้างบนหรือเปล่าไม่มีนะ เดี๋ยวเข้าวงก่อนซิเข้าวงก่อนซิมีใครไหมเนี่ยต้องฟังดีๆอ่ะเอ้ย เดี๋ยวนะเสียงใครอ่ะนั่นไง จะไปไหนครับ ไปไหนครับ ได้ยินเสียงนะเพื่อน หูฟังนี่คือแบบราคาอาจจะไม่เยอะนะแต่ดีอยู่นะฮะไปเข้าวงก่อนตรงหน้านั้นนะฮะแต่ระวังด้วยนะผมน่าจะมีคนดูแล้วเพราะเมื่อกี้ผมเห็นแบบ ไอชื่อสีม่วงๆนี่คือแบบคนแน่นอน เดี๋ยวไปอยู่บนหลังคาก่อนดีกว่าขึ้นตรงนี้เลยเทคนิค ขึ้นไป นะฮะตอนนี้ในวงพอดีเอ้ยด้านหน้าเราได้เสียงฝีเท้า ด้านหลังหรือเปล่าด้านหน้าเราเนี่ยนั่นไง นั่นไงนั่นไง สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงปืนจะบั๊กแต่ปืนก็ยังแรงอยู่นะ นะโอ้ยสองคนดิอ่ะด้านหลัง อ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง ได้ยินเสียงปืนจากด้านใน นะ ได้ยินเสียงปืนมีใครอยู่ตรงไหนไหมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปนะแต่ระวังกับดักด้วย ไอ้พวกนี้ชอบใช้กับดักนั่นไง อ๋อ ยิงจนประตูพังเลย อยู่ไหนวะเอ้าไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเราไม่อยากก้อมไปกลัวกับดักนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นบอทหรือเป็นคนแต่ระวัง เราต้องแบบ be careful เข้าไว้นะครับ นั่นไงลงบันไดมาแล้ว มันยิงผมมันยิงผมมันยิงผมยิงผมนี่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 อ่ะนั่นไงนี่อยู่หน้าบ้านอ่ะเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จัดไปงามๆ headshot Victory เอาอันดับหนึ่งกันเลย เอาเป็นไงบ้างครับผมกับ map ใหม่ map ที่มีหมอกควันนะผมไม่รู้จะเรียกว่ามันหมอกหรือเรียกว่าควันดีนะผม แต่ที่รู้คือมองไม่เห็นนะปกตินี่คือผมก็เป็นคนที่แบบมองศัตรูไม่เห็นอยู่แล้วไงแต่พอมีหมอกเข้ามาปุ๊บนี่คือไม่เห็นเขาไปใหญ่นะ ต้องแบบสังเกตดีๆนะผมไอตัวที่แบบมี skin แบบเด่นๆนี่คือเตรียมตัวตายนะ ต้องหาอะไรแบบพรางตัวเข้าไว้นะครับผม โดยส่วนตัวผมว่าแบบมันก็เล่นยากประมาณนิดนึง ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมจนจบแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมอย่าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันแมปนี้จะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่นะครับผมน่าจะมาประมาณสัปดาห์หนึ่งมั้งหรือไม่ก็เดือนหนึ่งนะครับผม แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าใครอยาก จะมาสัมผัสก็รีบๆเล่นนะครับผมก่อนที่มันจะไม่มีแล้ว <laughs> แล้วก็ยังมีโหมดซอมบี้ด้วยนะในตัว นะครับผมสนุกทั้งสองแบบเลย